อันนี้เป็นทางที่เราเดินเข้ามาครับผม อันนี้เป็นรายชื่อคณะผู้บริจาคครับ กรรมการ ประธานก่อสร้างครับ รายนามคณะกรรมการก่อสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีครับผม นี่ครับ เราไปชมกันต่อครับ เดินขึ้นบันไดมาก็ด้านหน้าจะเป็นอันนี้ครับ นี่ครับ บันไดทางขึ้นจะมีสองทางครับ ด้านซ้ายด้านขวา ด้านในกันต่อครับ นี่ครับ เข้ามาด้านในแล้ว นี่ครับ สวยมากครับ เป็นด้านข้าง นี่เป็นด้านหน้าครับ ตรงนี้ นี่ครับด้านหน้า เจดีย์มีสองชั้นครับผม พระมหาธาตุเจดีย์พระมหาธาตุภักดีครับผม นี่ครับด้านข้าง ข้างบนครับ เป็นโอ้ลมเย็นสบายมากเลยครับ เปิดหน้าต่างลมเย็นมากเลยครับ นี่ก็เป็นบันไดขึ้นลง ขออนุญาตครับ นอก
ทำให้ก็คือ
บันไดทางขึ้นลง มีอยู่สี่ด้านสี่มุมเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพาลงด้าน ขวาของเจดีย์ครับผม นี่ครับ เป็นด้านขวาครับผม เดี๋ยวจะพาออกไปชมวิวทะเลครับ นี่ครับวิวทะเล นู่นครับบ้านกูดทะเลบ้านกูดอยู่นู่นครับชายหาดบ้านกูด นี่เป็นรอบภายนอกชั้น2ครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆเลยครับผม นี่เป็น ชั้น2ด้านขวา นี่ครับจะมี พระพุทธรูป ให้ไหว้ครับผม นี่ครับ เราเดินออก แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินออกมาแล้วครับ เดี๋ยวให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ ด้านหน้าที่เราเดินขึ้นมาเดินลงมาตะกี้ครับ นี่เมื่อกี้เราเข้าไปนี้ชั้นหนึ่ง ชั้นสองนู่นครับ นี่เราจะพาเดินกลับแล้วนะครับ เราเดินลงกันครับผม เดี๋ยวจะพาลงไปที่ถนน เดินตามถนนลาดยางครับ ชมไปเรื่อยๆครับผม จะพูดไม่ค่อยเก่งครับ นี่ครับทางลงอันนี้เป็น ผมขึ้นมาเมื่อกี้ก็ขึ้นฝั่งนี้ครับจะเป็นบันไดครับผม ฝั่งนี้จะเป็นถนนลาดยางครับจะพาไป เดินลงไปที่ชมถนนลาดยางครับผม เราเดินลงไปตามถนนลาดยางครับผม วันนี้คนก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับผมเป็นวันที่15 เมษายน นี่ครับ เดี๋ยวเราแวะชมซื้อของฝากกันครับ เสื้อผ้า นี่ครับของฝากเขา หินพระธาตุ เขา300ยอด ก็นั่นแหละ นี่ครับของฝาก พวงกุญแจระฆัง หนังกระติกก็มี นี่ครับ แล้วก็มีเสื้อผ้า ดูครับ ฝั่งนี้ก็จะมีแว่น มีหมวกครับ นี่เป็นกระดิ่ง นะครับเป็นกระดิ่ง อยู่ด้านหน้าเดินเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นกระเป๋า เดี๋ยวไปชมจุดอื่นกันต่อครับเดินลงมาแล้วเดี๋ยวเราไปไหว้ พระต่อครับผม ครับ ทางเข้าก็จะเป็นช้างตัวใหญ่ นี่ครับ พระพุทธกิติสิริชัยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเรามาไหว้กันครับ เราไป มีจุดขาย ธูปเทียนครับผม นี่ครับมีเครื่องดื่ม นี่ครับ ธูปเทียนครับ ชุดละ20 บาท มียายขายไอติมด้วย โอ้ยายขยันจังเลย นี่ครับ เดินดูรอบๆกันครับ นี่ครับ นี่จะเป็นทางขึ้นลง ด้านหน้าครับผม ขึ้นลงได้ทุกทิศครับ นี่ครับอันนี้จะเป็น ด้านหน้าของพระครับผม นี่ครับ ชมรอบๆกันต่อครับ เป็นพระองค์ใหญ่ครับ นี่ครับ กิตติสิริชัยครับผมพระ นี่ครับที่รอบๆ ส่วนทางนี้จะเป็นทางลงครับผม ทางลงจากเขาครับ จะมีทางขึ้นทางลงกำหนดครับ นี่ครับ เดินมารอบแล้วครับผมนี่เป็นด้านข้างครับด้านขวา นี่ สูงมากเลยครับ พระพุทธกิตติสิริชัยครับผม นี่ครับ เมื่อกี้เราเดินลงมาจากนู่นครับผม ที่ว่าอยู่ข้างล่างครับผม เดี๋ยวมาไหว้ พระตำหนักพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเรามาไหว้นะครับ นี่เป็นด้านในครับผม ถ่ายจากด้านข้างครับ นี่ครับเป็นรูปปั้น เสด็จเตี่ยครับผม พระตำหนักพลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับผมตำบลธงไทยอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผม นี่ครับ เป็นพระตำหนักครับผม เดี๋ยวไปชมกันรอบๆครับ ชมข้างล่างก่อนนะครับ ก็มีการจุดประทัดนะครับ ด้านหน้าของพระตำหนักก็จะเป็น สมอเรือแล้วก็ เป็นธงครับผม ธงมีปีก นี่ครับสมอเรือ อันนี้ก็เป็นห้องยิงปืนถวายเสด็จเตี่ยแก้บนครับนี่ครับ อันนี้ห้องจุดประทัดครับผม รอบครับ เราไหว้เสร็จแล้วก็ขอจบ เพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ